สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแม่นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Looknu Life Style ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่ Chatswood กันนะคะ คุณสาบอกว่าที่นั่นมีตลาดด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปดูของกินกัน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศค่ะว่าที่นั่นจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะพาไปทะเลที่สวยด้วยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้เราถึงกันที่ Chatswood กันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปห้างก่อนไปเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวก็จะไป market กันนะคะ ไปหาอะไรกินหิว ตอนมาก็คือท้องร้องแบบคกครักคกครักมาก เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะว่าจะเป็นยังไง คนน่ากินมากคน <laughs> ผมปิว อร่อยอะ จะพาเขาไปไหนคะ
อวาลอน manly เปลี่ยนที่เที่ยวมั่ง
โอเค let's go. ก่อนที่เราจะไป manly กันนะคะ คุณสาก็ได้แวะพาเรากินพายแสนอร่อย ซึ่งร้านนี้เป็นร้านในตำนาน และพายคือชิ้นใหญ่มาก 1 ชิ้นต่อ 2 คนนะจ๊ะ ก็คือได้รับรางวัลมากมาย โอ้โห
นี่เป็นเม็กซิกัน
โอ้น่าทานมาก แล้วก็อีกอันหนึ่งคืออะไรคะ
อันนึงคือสิงคโปร์เคอรี่ ดูไม่รู้นี้
โอ้ อ๋อ
กินแต่พายนี่อยากกินกระดาษ <laughs> โอ้ยโอ้ยเกือบหก อร่อย
อร่อย
นี่เราอยู่ manly นะครับ มาถึงแล้ว โซน ร้านอาหารโซนช้อปปิ้ง มาดูกันว่าจะไปไหนกันวันนี้ เนี่ยถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว ถ่ายอยู่ เดินไปเลย เดินไป
ร้านนี้เลยค่ะ อันนี้เขาเหรอ
ใช่ OG อาไซโบ
กินด้วยกันไหม
Yep, and one of the chop suey. Yep. Take away or dine in? I dine here, please.
อ๋อ you're so cute นะ
Hey, body rub. You want body rub?
Hi Hi
Body rub, rub. Body rub, rub.
Hi Hi Oh Come on latte. ว้าว ว้าว
นี่คืออาไซโบ peanut smoother
อร่อย บอกเขาหน่อย
อันนี้นะเดี๋ยวกูให้เอาอันนั้นหน้าแบบ
อืม
พาเขามากินอะไรคะ
เรามาบาวาเรียนครับ เดี๋ยวจะกิน snack กัน
มาแล้วอันนี้คืออะไรคะ
นี่เบียร์มะม่วง
เบียร์มะม่วง
นี่ซามูไรไซเดอร์
โอ้ยน่ากินมาก
เบียร์
มาชิมมานี่เลยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ซามูไรไซเดอร์ น่าจะสดชื่นหน่อยไงพวกยูสุอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ แต่ว่าไม่มีแอลกอฮอล์ใช่ไหม
มีดิ
มีเหรอ
นี่เป็น Lord of Fry ก็มีเฮลาปิโน่มี กินกับเฮลาปิโน่
ร้อน